ตัดได้ครับ
สวัสดีค่ะ เรามาเปิด เอ ศูนย์ ห้า เก้า กันนะคะ น้อง Apple ค่ะ ว้าว ฟูฟ่องลองฟิล นี่ น้อง Apple นะคะ ลูกค้ารหัส เอ ศูนย์ ห้า เก้า หุ้ยลืมส่งอันนั้น ลูกค้าจ๋า มาเร็ว เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะคะ ลูกค้าใครที่แบบว่ายังไม่เคยดูเราเนาะ
อืม เต็มเลย
เรากำลังเปิด เอ ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ ลูกค้าจ๋า อยู่ไหน มาค่ะ เอ ศูนย์ ห้า เก้า
อย่างนี้ปะสวย
น้องแอปเปิลนะคะ วันนี้หนูเปิดน้องแอปเปิลหมดเลย เรียบ มาค่ะลูกค้าจ๋า สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยนะคะ โอเค อุ้ยดูก่อนตัวแรกของหนู น่ารัก
น่ารักน่ารักสีดาว
น้องแอปเปิลรหัส เอ ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ ลูกค้า cotton แฟชั่นเนาะ มีแบบทุกแบบไม่ต้องห่วง ความแอปเปิลนะเนาะลูกค้าแฟชั่นสีสันสวยงามแล้วก็เนี่ยลูกค้าดูใครทำงานไปเที่ยวได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า งานน่ารักนะคะ เป็นงานแฟชั่นทั่วไปเลย
นี่น่ารักน่ารักเลยจ้ะ
นี่ น่ารักน่ารัก โอ้อันนี้เป็นปักด้วยใช่ไหมเฮ้ยลูกค้าสวยมาก วันนี้ปักทั้งตัวเลยค่ะลูกค้าจ๋า
เอาละพี่
ดู
ครับเดี๋ยวเราสักครู่ฮะ
นี่
ครับครับ
ลูกค้า โอ้โห
มาแล้ว
แฟชั่นดูลูกค้า น่ารัก
ผมชี้พี่
ตัวนี้เยอะมากลูกค้าจำนวนเดี๋ยวเรานับให้กันอีกทีนะคะ เห็นไหมเนี่ย ใส่ทำงานก็ได้
สวยนะเนี่ย
ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะบอกว่ากระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจากราคาปกติเนาะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าลูกนี้เราลดราคากันแล้วนะคะ ลูกค้าเหลืออยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเนาะแล้วที่สำคัญลูกนี้ลูกรีวิวลดกันไปอีก
อ่า
สองร้อย บาทค่ะ ลูกค้าเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทใครสนใจรับแจ้งแอดมินได้เลยเห็นไหมเธอนี่คือใส่ทำงานได้เลยนะหนึ่งกระสอบไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานไปทะเลไปได้หมด โอ้โหคุ้มค่ามาก
ได้หมดถ้าลูกค้าอยากใส่
ดูเนี่ยเห็นไหมทำงานก็ได้ มีทั้งเชิ้ตทั้งแฟชั่นมีหมด
สวยนี่สวย โอ้สวยจัด
นี่
มีวันเจี๊ยบเลย
นี่ค่ะ
ไปวนไปไหน
ดูสิ ใส่ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็น
อุ้ยอันนี้
อันนี้ Uniqlo อันนี้เคย
ทั้งจุดจบ
Uniqlo
อุ้ยสวย
เป็นหนึ่ง
แฟชั่นมากอ่ะลูกค้า สีสันลูกค้าเห็นไหมดู ไม่ต้องพูดถึง มีความแฟชั่นสวยงามอยู่แล้วลูกค้าลูกค้าป้ายแอปเปิลจะเป็นป้ายของเราเองนะคะ ลูกค้างานแฟชั่นของเราเนาะ
Uniqlo
งานขายดีนะคะอุ้ยอันนี้สวยมาก แน่โอ้โห ดูดิ นี่น่าจะแบบสะท้อนไฟสุด
ก็สวย
ๆนี่เอานี่หน่อย ปกคอแบบ ปกคอแบบ ทุกคนต้องมองเรา ดูดิ ไปไหนดีอะ พี่พาใส่เสื้อตัวนี้ไปไหน โอ้โห โอ้โห ลูกค้าจ๋า
แต่กูเห็นละ
สวยว่ะ <laughs> เห็นหรือยัง
กูเห็นละ
ลูกค้าเห็นยังคะ
สู้ไฟน่าดูเลย
<laughs> สู้ไฟมาก วิบวับสุดๆ
เดินทางมาไม่ต้องโทรหาเอ้ยกูเห็นมึงแล้วเว้ย
เธอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเสียเงิน โอ้โหดูดิ มาเป็นพวงอ่ะ ลูกค้าป้าย นี่เนาะ ความแฟชั่นคือกระสอบนี้แบบ เยอะมากๆ เป็นคัตตอนนะคะ ลูกค้ารวมผ้าเนาะ เป็นเออเขาเรียกว่าอะไร รวมงานเนาะลูกค้า
รวมงานไม่ใช่กระเตาะไม่ใช่รวมผ้า
รวมงานเออไม่ใช่รวมผ้า <laughs> รวมงาน ไม่ว่าจะไปเที่ยวอยู่บ้านทะลงทะเลทำบุญได้หมดลูกค้า มีทั้งเรียบร้อยแซ่บเซ็กซี่อยู่ในนี้ทั้งหมดเห็นไหม อุ๊ยอันนี้ข้างในอะไรอยากโชว์อะ ออกได้ไหม
เดี๋ยวปูน
เอ๊ะชอบ
หัวนี่สักออก
นี่แหละ เห็นไหม น่ารักอ่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
มีทานเรือป่ะเนี่ย
น่ารักมาก
นี่ก็สวยที่จะใส่นี้ดิ
แป๊บนึงนะ
ใส่ได้ปะ
ลูกค้า น่ารักจัง เห็นไหม
นี่ใส่ได้ปะ
แฟชั่นเวิลด์
ไม่ใส่ก็ไม่หรอกก่อน
ไม่อะมันต้องสวมหัว นี่ ปลกน่ารักมาก ดูดีลูกค้าใส่เป็นแบบ ทำงานออฟฟิศออฟฟิศอะคือได้หมดเลยนะลูกค้าตัวนี้อะ
ไปเที่ยวก็ได้
ใช่หนึ่งลูกแม่ ราคาจากปกติ สามพันห้าร้อย เนาะลูกนี้ลูกรีวิวตอนนี้เราลดราคากันแล้วแบบจุกๆเลยลูกค้าเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ลูกรีวิวเนี่ย ลูกรีวิวเราเหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะแม่เป็นลูกนี้ลูกเดียวนะคะ
อันนี้ก่อน
ลูกนี้ลูกเดียวเลยนะ
น่ารักมากค่ะ
ใช่แล้วขอบคุณค่ะลูกค้ามาจัดเร็ว
จัดไปเลยครับดูดิ ใหม่ด้วย
งานแบบงานใหม่มาก มาจัดเร็ว อย่ารอช้านะคะลูกค้า ราคาที่หนูแจ้งนะคะ เป็นช่วงเวลาตอนที่หนูไลฟ์เนาะลูกค้าสำหรับลูกนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ใครรับแจ้งได้เลยเป็นลูกนี้ลูกเดียวในไลฟ์นะคะ ถ้าตู้ใหม่มาลงลูกค้าต้องรอราคาอีกทีเนาะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะลูกค้า นี่คือเราแบบ sale sale กันเลย
เลย
งานขายดี คืนกำไรให้นะคะ ลูกค้าไปต่อทุนกันหูสูงมาก ลูกนี้คือแบบ บอกเลยว่าสับเยอะเวอร์ เราเคยเปิดได้เท่านั่นอันนี้ไม่มีเขียน ไม่น่าจะมี เดี๋ยวเรานับให้นะคะ ลูกค้า
เจ็ดห้าเก้ากระสอบที่ผ่านมาสองห้าสี่
อ่ากระสอบที่ผ่านมาเราเปิดได้ สองร้อยห้าสิบสี่ ตัว ตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นน้ำหนัก สี่สิบ กิโลนะคะ ในแต่ละกระสอบเนี่ยลูกค้าจำนวนตัวอาจจะได้ไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ความหนาบางของผ้านะคะ
ไหนมองไม่เห็น
เล็กใหญ่ของผ้าเอิญหนูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
สองห้าสี่ ลูกที่ผ่านมาเราเปิดได้ สองร้อยห้าสิบสี่ ตัวนะคะ ลูกค้า แต่ว่ากระสอบนี้เดี๋ยวเรานับกันให้อีกทีนะคะ จำนวนไม่หูเยอะมาก ลูกค้าตกต้นทุนเท่าไหร่เองเนี่ย ไม่ถึง ยี่สิบบาทเลยอะ
ยูนิโคน่ารักมาก
คุ้มเวอร์
ยูนิโค
ดูเนี่ย ลูกค้าจากงานจีนน่ะหนูบอกให้สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้กำไรนะคะ แล้วก็ความแฟชั่นน่ะหนูแนะนำเลย ต้นทุนไม่ค่อยแพงนะคะสำหรับงานจีนเนาะแล้วก็แฟชั่นเยอะสีเยอะด้วยแบบ เวลาเราไปขายจะได้แบบดึงดูดลูกค้าเนาะเพราะว่ามีความมีสีสันนะคะ แต่ใครที่ชอบแบบว่างานมินิมอลหน่อยหนูก็แนะนำไปตัวญี่ปุ่นนะคะ จะเน้นแบรนด์ด้วยเนาะตัวนั้นเนาะ อ่า นี่ค่ะดูดีเห็นไหมออกทุกสีชมพูเขียวฟ้าลูกค้าน่ารักมาก จะใส่ทำงานไปเที่ยวออฟฟงออฟฟิศคือได้หมด ทั้งคอปกแฟชั่นแขนตุ๊กตาแขนกระดิ่งอะไรเงี้ยลูกค้ามีมีอยู่ในกระสอบหมดเลยนะคะหรือว่าใครอยากอยากอยากเห็นเป็นภาพนิ่งนะคะ ประมาณงานตัวอย่างงานลูกค้าสามารถ inbox สอบถามแอดมินได้นะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านเขียวนะคะ หนูฝากเข้าบ้านเขียวกันด้วยเนาะเพราะว่าเราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนการไลฟ์บางทีแบบหุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะลูกค้า บางทีอ่ะลูกค้าจ๋าบ้านบ้านฟ้าไม่ค่อยเด้งเนาะเดี๋ยวนี้บ้านฟ้าไม่ค่อยเด้งเลย กว่าจะแจ้งเตือนแบบบางทีหนูลงไลฟ์อ่ะถึงเพิ่งจะขึ้นอ่ะ เฮ้ยคืออันนี้เป็นอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้เป็นเซตเหรอเก๋อ่ะ อันนี้มาเป็นเซตค่ะลูกค้า
ประกอบ
ครอบ นี่ สีดำ เห็นไหม ความแบบแขนตุ๊กตาเบาๆ
ใส่มัน
อุ้ยน่ารักจัง งานน่ารักมาก
เนี่ยคุณไอ้นั่นเนี่ยที่
ดูโห ใส่สบายลูกค้าใส่ได้ทุกโอกาส นี่น่ารักจัง เห็นไหมหนูบอกแล้วใส่ทำงานได้ไปเที่ยวได้
แล้วก็สวยสีดำ
ใครเพิ่งเข้ามาเนาะลูกค้าตอนนี้หนูกำลังเปิดอ่ารหัส เอ ศูนย์ ห้า เก้า เป็นงานป้าย Apple นะคะ เป็นงานเสื้อคอตตอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็คือจะมีแบบหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อทำงานไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเป็นแฟชั่นทั่วไปนะคะ เป็นผ้าคอตตอนเนาะลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ความสวยงามตามที่เราให้ดูเลย เพราะว่าทุกตัวในตัวรีวิวเนาะ เห็นกันทุกตัวนะคะ โชว์กันทุกตัว ตัวนี้สวย สีฟ้า ตัวนี้สวยมาก ใส่ได้ไหม
สวย
ดูเหมือนจะไม่รอดกับตัวนี้ ลูกค้าเป็นคลาไซส์นะคะ อ่ะนี่ได้อยู่เออ ตัวนี้เป็นคลาไซส์นะ ลูกค้ามีทุกไซส์เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามีเล็กหรือใหญ่ พี่มันต้องมันต้อง search ว่าอะไรเพลงเนี้ย
อ่ะตืด
เติร์ดอ่าโอเค เพลงเก่ง เพลงเก่งมาแล้ว เพลงเก่ง
พิมพ์โกดังบางแวกก็ได้
เพลงพิมพ์กำลังมาแวกเลย เพราะว่าเปิดบ่อยเกิน
เปิดจนเป็นเพลงของเราแล้ว
แม่อู้สวยมาก แม่ เป็นคลาไซส์นะลูกค้าเอาไปขายได้ทุกไซส์เลยเนี่ย
โดน
นี่ เนี่ยไปทำงานได้เลยเนาะน่ารัก โอ้ยเสียงหาย น่ารัก น่ารักลูกค้า ควรตำ
โคตรเยอะ
อ่ะอาจจะยับนิดนึงนะคะ ลูกค้าถ้าสมมติว่าเอาไปรีดอาจจะเห็นผ้าหน้าผ้าที่ชัดขึ้น งานขายดีของเราเหมือนกัน ตัว Apple เนี่ย ลูกค้า เอ ศูนย์ ห้า เก้า แอล เอส เอส เนี่ยขายดีมาก นี่นะคะ โอ้ทำไมเราเปิดแล้วมันยังไม่หมดสักทีอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ครึ่งเลยมั้งน่ะ
อุ๊ยวันนี้สู้เวอร์ วันนี้สู้เวอร์ เอ ศูนย์ ห้า เก้า เจอ วาย ดี ไปอีก <laughs> มา
เปิดลอยล็อกไว้
แม่
ลอย สองร้อยชิ้น สองร้อยห้าสิบสามตัว
ดูดิลูกค้า น่ารักมากนะ ไปเที่ยวอยู่บ้านได้หมดเลยอ่ะ ลูกค้าทำงานก็ได้ เป็นลูกที่แบบลูกค้าแบบ เอาไปขายมีความแบบให้เลือกได้หลากหลายมากๆเลยนะคะลูกค้า
ยูนิโคอีกแล้ว หวานเยอะ
สวย เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็ติดกระดุม สีสันเยอะมากลูกค้า เห็นไหม แดง
ใส่ได้ป่ะ
แดงเหลือง
ใส่ได้ป่ะ
ไม่ได้ โอ้ยนี้
น่ารัก
น่ารัก น่ารักจัง
เอาอ้วก
คลาไซส์เลยลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบมีแต่เล็กมีแต่ใหญ่อะไรเงี้ย เนี่ยใส่ทำงานได้แฟชั่นเวอร์
เฮ้ย ตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวน่ารักอ่ะ
ผม เอาไปเรียนเลย
เออใช่เหมือนอะไรนะนักเรียนนักเรียนนี่นี่หรอ
เรียนญี่ปุ่น
นักเรียนนอกเหรอ นักเรียนนอกหรือเปล่า นอกไหน
นอกคอก
นอกคอก
นักเรียนอินเตอร์
เอออินเตอร์ปะ อุ๊ย ไอ้ต้องใส่เขาเรียกว่ากางเกงอะไรเกงกระโปรงเทนนิสใช่ปะให้ไม่เอา
ให้ พูดดิ
ให้
สมกเซเซมากุเตะ
โอคือไม่สเกลระกะตะ
เซมากุเตะ
แน่ โอ้ย
ฟังดีๆนะเซมากุเตะ
โอ้โหผีเสื้อเวอร์ลูกค้า มันสู้ไฟมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่จ้ะ
สวยมาก ใส่หุ่น เอามาฟังนี่ด้วยใส่หุ่นไปมาใส่เยอะ
แน่ วิสวยอ่ะลูกค้า เนี่ยลูกค้าจ๋าอย่างเงี้ยงานแบบเสื้อทั่วไปอ่ะลูกค้ามือหนึ่งเขาขายกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบนี่คือถูกสุดนะ
นู่นน่ะ
แบบอย่างเงี้ย
ใช่เลย
และนี้เป็นงานป้ายไหมอันนี้เป็นงานป้ายด้วยค่ะ น่ารักค่ะ อุ้ยนี่นี่นี่ ทำบุญเข้าวงเข้าวัดหน่อย สวยมาก ลูกค้าเป็นงานฉลุนะคะแล้วก็อุ้ยอยากให้ดูตรงนี้จังเลยอะ ลูกค้าตรงสมอเขาปักเป็นดอกไม้ด้วยค่ะมันเห็นป่ะพี่ตรง
ไม่เห็น
สวยมากเลย มันเป็นดอกไม้อะลูกค้า ตรงสม็อกเป็นดอกไม้ด้วยค่ะ สวยมาก
มันบางไปแล้วนะ
อ่าดูอันนี้แบบวินเทจนิดนึง สวยอะเท่ด้วยอะเป็นป้ายอะลูกค้า เปลี่ยนก่อน
สวยมาก ตา
นี่ สีสันสุดแซ่บ มีแบบลูกมงลูกไม้ด้วยนะหูงานอลังเวอร์แม่ ลูกค้าจากราคาสามห้าวันนี้เราขายเปิดกันอยู่ที่สองพันแปดเอ้ยสองพันเก้าค่ะขออภัยลูกรีวิวเหลือสองเจ็ดเอง นะแม่ ถูกมาก
สองพันเก้าเก้าสิบนะ
สองพันเก้าอ้าวสองพันเก้าเก้าสิบหรอ เอ้า เราได้ราคามาสองเก้านะ
เดี๋ยวนะมั้ง
<laughs> สองพันเก้าเราได้สองพันเก้า
สองพันเก้าเก้าสิบเมื่อวานใส่มาอยู่
สวยมากลูกค้าคุ้มค่า ความคุ้มค่านี้ ลดมาเยอะมากๆ ซื้อเถอะ ลูกหนึ่งก็ลดแบบตั้งห้าร้อยแล้วเนาะลูกค้าจากเท่าไหร่สามพันห้าลดเราขายแค่สองเก้านะ
เปิดจะตอบก่อน
โอ้โห โอ้โห
ไหมพรมแขนสั้นเท่าไหร่คะ
อ่า แอล เอส เอส ตอนนี้เราลดราคาอยู่นะคะ ลูกค้าเหลือแค่สองพันเก้าร้อย
เก้าเหมือนกัน
เอง ลูกค้าจาก สามพันสองร้อย นะคะ inbox ได้เลยนะแม่ งานขายดีเวอร์นะตัวเนี้ย ถ้าหมดแล้วนะคะ ต้องรอเลยนะแม่ ถ้าหมดแล้วต้องรอและรอเลยนะ กว่าตู้จะเข้านะคะ inbox ได้เลยซื้อหลายลูกนะคะ มีราคาส่งให้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลย ดูตัวอย่างงานนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้นะคะ หรือว่าดูตัวอย่างงานที่บ้านบ้านฟ้าเรามีเนาะ บ้านบ้านเขียวดู อ่า ทักหาแอดมินได้ค่ะ บ้านฟ้าบ้านดำมีหมดเลยค่ะ ลูกค้า เอาง่ายๆทักหาแอดมินก่อน เดี๋ยวให้แอดมินส่งให้นะคะ งานขายดีเลยแหละลูกค้าไหมพรมแขนสั้น อุ้ยสวยจัง ใกล้หรือยัง ใกล้หมดหรือยัง อืม ดูดิ
เปิดไปยังคะไหมพรมแขนสั้น
ยังไม่ได้เปิดเลยจ้ะตอนนี้ อาทิตย์นี้หนูเปิดไปสองลูกแล้วค่ะพี่
วันนี้ไม่ได้เปิดนะครับลูกค้า
ใช่วันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ ขอดูตัวอย่างงานได้นะคะ ลูกรีวิวมีนะคะ ลูกค้าจ๋า หาแอดมินได้เลย ลูกรีวิวอ่ะลูกค้าทุกๆลูกของลูกรีวิวนะ จะเราจะให้ส่วนลดสองร้อยบาทเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ใครอยากได้รีบเว็บแม่ ความแบบแฟชั่นเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าใส่ไปได้หมดเลยลูกค้า ไปเที่ยวทำงานนะคะทะลงทะเล ออฟฟงออฟฟิศได้หมด เป็นแบบว่ารวมของผ้า cotton นะคะ ลูกค้า รวมแฟชั่น cotton เนาะ นี่ มีแบบลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แบบว่า
สีแดง
อุ้ยเออน่ารักเนี่ยลูกค้าเป็นแขนตุ๊กตา
เรา
แขนตุ๊กตานะคะ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากลูกค้า เป็น เป็นวีโชว์ข้างๆด้วยอะแซบเวอร์ สับเวอร์ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
โอ้โห
สีเหมือนกัน
กระสอบนี้คือมากับสีแดงเลยนะ บอกให้
นี่แดงอีกแล้วนี่อันนี้แดงวาย
อุ้ยสวยมาก
นี่แดงวาย
ลูกค้า แป๊บนึงนะ คือแบบว่า
อันนี้เอาได้ปะแต่สีแดง
เขาเป็นแบบ ผูกตรงนี้ด้วยอ่ะ คือเก๋อ่ะ คือเลิศนะ ความแฟชั่น แฟชั่นจริง โบหกเส้นนะลูกค้าอ่ะหนูผูกให้เข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ผูกเองยากจัง ประมาณนี้ คือข้างๆมันแบบแซบเลย สวยมาก น่าเป็นแบบว่าอันนี้ขอไซส์แบบว่าเล็กๆหน่อยนะ แม่ค้าก็ไม่รอดค่ะไซส์นี้ สีเหลือง โอ้โห เธอจ๋ามาทุกสีจริงๆสำหรับกระสอบ
งานป้ายอะไรคะ
ตอนนี้เป็นป้ายแอปเปิลค่ะลูกค้ารหัสเอศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
นะคะ ตัวนี้นะเราลงราคาด้วยจาก สามพันห้าร้อย เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย นะคะลูกค้า นี่ เป็นผ้า cotton นะคะ ลูกค้าแฟชั่นรวม cotton เนาะ ดูดิ ลูกค้างานบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราลงหลังละเดี๋ยวเราโชว์ผ้าครบเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างงานเนาะ ดูสิ ลูกค้าแฟชั่นมากนะ นี่สวยมาก น่ารักนะคะงาน
เนี่ยยูนิโคอีกแล้ว เรื่อยมา
เออแสดงว่ากระสอบนี้มี Uniqlo ติดไปหลายตัวอยู่นะลูกค้า นี่ค่ะ เปิดไมค์ปะเนี่ยปิดแล้วเนาะ เปิดไมค์ปะเนี่ย
เปิด
ไหนไม่เห็นมีไมค์ขึ้นเลย
เปิดหมดเลย
เอาไมค์ติดแต่ไม่เห็นเปิดเลย
รอเธอไง
นี่อุ้ยน่ารัก
ขอดูงานตัวอย่างไหมพรมแขนสั้นค่ะ
ลูกค้า inbox ได้ไหมคะ ตัวอย่างงานลูกค้า inbox ได้ไหมจ๋า หนูไม่ได้เปิดเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้า inbox ได้เลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่แอดมินส่งให้นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวอย่างงานนะคะ โอ้ยลื่น สั่งบ้านได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวให้พี่เขาส่งตัวอย่างนะคะ ไหนเลย
เราไปกระดุมมา กระดุม
โอ้โห
จะติดก่อนเห็นกระดุมแล้วก็ปวดหัวเลย
ดูดิ ลูกค้างานน่ารักมาก เป็นแบบคลาสไซส์นะลูกค้าไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ โอ้โห เยอะจำนวนเยอะมาก คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบนะลูกค้า เดี๋ยวจำนวนแน่นอนหนูนับให้อีกทีนะคะ ใครสนใจก็ เอฟ ได้เลย หรือว่ารอถามจำนวนก็ทักหาแอดมินก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้า ใครยังไม่เข้าบ้านเขียวหนูฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าเวลาลดลดราคาโปรโมชั่น จะได้ไม่พลาดด้วย
ทักไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูให้แอดมินตอบให้จ้า พอดีตอนนี้ ลงหน้าไลฟ์กันหมดเลย แต่แป๊บหนึ่งค่ะ สวยงามเวอร์ เอาน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นข้างหลังใช่ปะใช่หูยเลิศเวอร์อะ ลูกค้าดูนะข้างหน้าดูเหมือนเรียบนะ ข้างหลังแต่งแบบเนี้ย แล้วก็ผูกโบ น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นน้องแอปเปิลนะ เราเปิดน้องแอปเปิลกันอยู่นะคะ รหัส เอ ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ ลูกค้ารวมเสื้อผ้า cotton นะคะ แฟชั่น นี่ สีชมพูลายทางค่ะ หมดแล้วนะคะลูกค้าไปเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างงานกันนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ลูกค้าเอาลงตลาดหรือว่าเอาลงออฟฟิศหน้าโรงเรียนคือได้หมดเลยนะคะ ราคาน่ารักมากแล้วก็เซลล์กันสุดๆค่ะลูกค้าสำหรับรหัส เอ ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ เป็นงานป้าย Apple เนอะลูกค้าจากราคาปกตินะคะ สามพันห้าร้อย บาทเนาะตอนนี้ลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าเราลดกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าเปิดมาในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเนาะแล้วก็ลูกรีวิวเหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทเองเอ้ย สองพัน สองพันเจ็ดร้อย บาทขออภัยค่ะ อ่ะนี่ลูกค้า นี่ ลูกนี้รีวิวใครรับแจ้งได้เลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ประมาณนี้เลยลูกค้าสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่าถ่ายค่าถ่ายค่าถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูป